สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ง่ายๆ Channel นะครับจะมารีวิวแนะนำนะครับวิธีการเปิดบัญชีออนไลน์ TTB ทหารไทยธนชาตนะครับผ่านแอป TTB touch ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ มาดูเงื่อนไขกันก่อนนะครับว่ามีเงื่อนไขอะไรบ้างในการเปิดบัญชีออนไลน์ TTB นะครับ ต้องเป็นคนไทยนะครับมีบัตรประจำตัวประชาชนอายุ 18 ปีขึ้นไป มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนและเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถรับ OTP ได้และต้องต่ออินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะครับ เมื่อคุณสมบัติของเราครบถ้วนก็สามารถเปิดบัญชีออนไลน์ TTB ได้นะครับ ให้ดาวน์โหลดแอป TTB touch แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ ปิด Wi-Fi ให้ต่ออินเทอร์เน็ตด้วยเบอร์โทรศัพท์มือถือที่เรากรอกข้อมูลหรือลงทะเบียนไว้กับธนาคารนะครับ เลือกสมัคร TTB touch นะครับ เลือกประเภทบัญชีที่ต้องการจะเปิดนะครับ จะมีบัญชี all free บัญชี no fix บัญชีมีเซฟนะครับ ในที่นี้นะครับขอยกตัวอย่างเลือกบัญชี all free นะครับ แล้วก็กดถัดไปได้เลยนะครับ กดยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขต่างๆนะครับ แล้วก็กดถัดไป ถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะครับ ตรวจสอบข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนของเราว่าถูกต้องหรือไม่ จากนั้นนะครับให้กดถัดไป ตอบแบบสอบถามฟัชชานะครับ เพื่อในการเปิดบัญชี ให้ตอบว่าไม่ใช่นะครับ แล้วก็กดถัดไป ถ่ายรูปใบหน้าเพื่อยืนยันตัวตน กรอกรหัส OTP ที่ทางธนาคารส่งมาที่เบอร์โทรศัพท์มือถือที่เราเคยลงทะเบียนเอาไว้นะครับ เลือกวิธีการยืนยันตัวตนให้เลือกนะครับ 7-Eleven นะครับ เพราะมันง่ายดี ให้กรอกรายละเอียดในการติดต่อและข้อมูลส่วนตัว จากนั้นนะครับ กดบันทึกได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆก็จะได้รับ QR code นะครับ ให้นำ QR code ไปยืนยันตัวตนที่ 7-Eleven นะครับ ภายใน 1 ชั่วโมงนะครับ เมื่อยืนยันตัวตนเสร็จแล้ว ให้ตรวจสอบสถานะด้วยนะครับ ยืนยันตัวตนสำเร็จให้เรานะครับ กดดำเนินการต่อได้เลยนะครับ ตั้งรหัสพิน 6 หลักเพื่อเข้าใช้งานแอป TTB นะครับ และยืนยันรหัสพินอีกครั้งหนึ่งนะครับ เปิดบัญชีเงินฝากสำเร็จนะครับ เมื่อเราเปิดบัญชีสำเร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้รับหมายเลขบัญชีนะครับ จะมีข้อความยินดีต้อนรับสู่ TTB touch ให้กดถัดไปได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆก็สามารถทำธุรกรรม อย่างเช่น โอนถอนจ่ายและธุรกรรมอื่นๆ อีกมากมายนะครับ บนแอป TTB touch ทหารไทยธนชาตนะครับ เหมือนเราไปเปิดบัญชีที่ธนาคารนะครับ ฟรีด้วยนะครับ ก็เสร็จสิ้นในการเปิดบัญชี all free ผ่านแอป TTB touch ทหารไทยธนชาตนะครับ ง่ายๆนะครับ ฟรีด้วยนะครับ หากเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ให้กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ทุกคำถามของเพื่อนๆจะได้รับคำตอบอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ง่ายๆ Channel ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับง่ายๆ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ